พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเคดี แม็กแวน คุสราตอินเดีย ในหัวข้อเรื่อง ไม้อ้อช้ำ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบ ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้วท่านจะไม่ดับ กว่าท่านจะได้นำความยุติธรรมให้มีชัยชนะ คุณเคดีแม็กแวน เป็นพยานว่า
ปีที่แล้วในช่วงฤดูมรสุม เราปลูกต้นมะรุมข้างๆบ้านของเรา พืชเริ่มเติบโตอย่างสวยงาม มีใบไม้สีเขียวจำนวนมาก ในไม่ช้า มันก็สูงถึงสองฟุต ผมมีความสุขมาก และหวังว่ามันจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่วันหนึ่งผมสังเกตเห็นว่าเหมือนต้นไม้ถูกบีบรัด ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ผมรู้สึกมั่นใจว่ามันจะไม่โตอีก แต่ในปีนี้ช่วงฤดูมรสุม ผมประหลาดใจที่เห็นว่าต้นมะรุมปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่เดียวกัน มันโตขึ้นอีกครั้ง ผมนึกถึงความอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงสร้างธรรมชาติทั้งหมดขึ้นมา ความจริงที่ว่าพืชชนิดนี้กำลังเติบโตอีกครั้ง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ ช่างน่าทึ่งเหลือเกิน เช่นเดียวกับมนุษยชาติ พระเจ้าสามารถฟื้นฟูเราได้ เมื่อเราถูกทำลายด้วยความเศร้าโศก ความวิตกกังวล ความกลัว โรคภัยไข้เจ็บ หรือความบาป พระเจ้าทรงมอบชีวิตใหม่ให้กับเรา โดยสัญญาว่า ไม้อ้อช้ำแล้ว ท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้ว ท่านจะไม่ดับ กว่าท่านจะได้นำความยุติธรรมให้มีชัยชนะ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ สามารถฟื้นฟูชีวิตข้าพเจ้าได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่แตกสลายในจิตวิญญาณ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสัญญาแห่งชีวิตนิรันดร์ ข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ